Dancing with the devil.
ระวังระวังระวังอุ้ย โอ้ยหนักมากเลย
ค่อยดิพี่
เอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
โอเคครับ
มาจากฝั่งนู้น
นี่พวกพี่ใส่ยาเลยเนี่ย กว่ามันจะสลบ
อ๋อ
นานมากเลย
ก็ตามที่คุณใหญ่สั่งเลยฮะอ๋อหรือจะให้ใส่เพิ่มไหมฮะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมจัดการเอง พี่ไปแล้วล่ะ
แล้ว คุณอยากจะให้พวกพี่รอข้างนอกหรือว่า
จะไปไหนก็ไป ไปสิ เอาให้หลับไม่ตื่นเลย กล้าดียังไงมาจีบผู้หญิงที่กูชอบ มังกรอัคคิรา หนุ่มป๊อปคณะสถาปัตย์ มีแต่คนชอบ มีแต่คนรัก ไหน ดูสิ ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปเนี่ย จะยังมีคนชอบมึงอยู่ปะ ปล่อย
มึงคิดว่าคนอย่างกูจะโดนหลอกง่ายๆเหรอวะ เดี๋ยวกูจะทำให้ดู ว่าทำไมคนอื่นเขาติดใจกู
ปล่อยกู
ก็ไม่เห็นเก่งเหมือนที่ปากพูดนี่หว่า
คนอย่างกูอะไม่แพ้คนอย่างมึงหรอก ปล่อย ไอ้สัส เฮ้ย เชี่ย
Dancing with the devil.